ปิดท้ายไปอย่างสุดมันนะครับกับแมตช์สุดท้ายในรังเหย้าของเราสำหรับฤดูกาลนี้ วันนี้เราเลยไปขอ 3 คำจากแฟนบอลครับว่าฤดูกาลหน้าอยากได้อะไร
3 ใน 5 3 ใน 5 ได้ได้
เบสิกบาซ่าครับผม
เสื้อตัวหนึ่ง เสื้อตัวหนึ่งฤดูกาลหน้านะ สนามใหม่
ให้ได้แชมป์ครับ
ให้ได้แชมป์
ด้วยไทยพรีเมียร์ลีก
ขอสักแชมป์ครับขอสักแชมป์เอ้ยไปดีครับ
อยากได้เลขตัวเดียวครับ
อยากได้ตัวเดียวครับ
อยากได้เสื้อครับ
อยากได้เสื้อ
สุดยอดมาก
สุดยอดมากอยากได้อะไรจากชัยนาท เอฟซี ผมขอ top five ครับ ขอ top five มา อยากได้แชมป์ อยากได้เสื้อ
นักเตะใหม่ครับ สนามใหม่
1 ใน 5
1 ใน 5
ขอแชมป์เลยครับปีหน้าขอแชมป์เลย
พี่อยากได้อะไรอยากได้ขอ3 คำ
เงินเดือนขึ้นครับโอ้โห